สวัสดีครับ วันนี้พบกับของเล่นแถมขนมโปเกมอนนะครับผม ในชื่อคำว่าการ์ดดึงโปเกมอนนะครับ พี ร้อย ของ Walls นะครับผมอันเนี้ยผมได้จากเพื่อนผมมาท่านหนึ่งนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่มีน้ำใจในการแบ่งปันด้วยนะครับ เขาเรียกว่าการ์ดดึงโปเกมอนนะ การ์ดดึงโปเกมอนตัวนี้ครับ มันจะเป็นเหมือนการ์ดเป็นโปเกมอน pop-up เนี่ยดูตามรูปนะเนี่ยดึงเลื่อนออกมา มันจะดึงออกมา มันจะเหมือนเด้งออกมาได้ ก็ถ้าอ่านใน detail ของตัวนี้นะครับ จะเขียนว่าการ์ดโปเกมอน pop-up ดึงส่วนที่ die-cut ด้านล่างจะปรากฏธาตุโปเกมอนและสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็มีทั้งหมด ห้าสิบ แบบนะ นี่นี่นี่รูปนี้ อย่างนี้ ดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็เด้งออกมา อ่า ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งดีนะ มี ห้าสิบ แบบ เดี๋ยวผมจะทำตัวของ insert นะครับ ไว้ท้ายคลิปให้ดูนะว่ามันเป็นรูปร่างยังไงนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้แกะนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าของสะสมอันนี้เนี่ย แกะออกมาแล้วมันเสียเลยไงนะแล้วก็ผมอยากให้เป็นความทรงจำที่ดีแบบนี้ไปนะครับผม ตามหลักคอนเซปต์ของแมวชโรดิงเงอร์เนาะ คือถ้าไม่แกะก็ถือว่าคอนครบทุกแบบ อันนี้ผมก็คิดตามหลักนั้นก็ฮาดี คือเรามีครบ ห้าสิบ แบบแน่นอนนะครับ ในสอง สองถุงนี่แหละ แต่เราไม่แกะครับ เพราะครบแน่ๆ แต่ในความจริงครบเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าตามที่เราไม่แกะ เราต้องถือว่ามันครบเสมอไว้ก่อนใช่ไหม อ่า ก็เป็นไอเดียของแมวชโรดิงเงอร์ที่ผมชื่นชอบนะ คือตามที่ไม่แกะก็คือครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดู insert ท้ายนะว่ามันมีแบบอะไรกันบ้างนะ แล้วก็อาจจะมีถ้าหาพวกไฟล์ attach อะไรเพิ่มเติมได้เดี๋ยวผมจะมาแนบไว้ท้ายคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้สั้นๆนะฮะ ใครที่เคยมีนะครับ มารีวิวมาพูดให้ฟังกันได้นะ ว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ และสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ